สวัสดีครับพบกับช่องไกด์อาสาพาเที่ยวอีกแล้วนะครับวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนั่งรถเมล์สาย25จากกรุงเทพไปเที่ยวตัวเมืองสมุทรปราการกันนะครับ ไปไหว้เจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรปราการแล้วไปดูอนุสาวรีย์รถไฟสายปากน้ำกันนะครับ
วันนี้ที่มีเปลี่ยนโลกนี้สักทีณเวลานี้ฉันต้องยืนบนเส้นทางที่ต้องมีสายตาคนอื่นมาสั่งให้ฉันต้องยอม ให้ฉันพร้อมรับความคุ้นเคย เหงาสักเท่าไรเสียงข้างในยังตะโกนดังพายุที่โหมพัดอยู่
นี่ครับตอนนี้พาเพื่อนๆมาถึงที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรปราการแล้วนะครับเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเข้าไปชมข้างในศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนะครับ อันนี้ก็คือในศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรปราการนะครับศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรปราการนี่ก็สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยร.2แล้วนะครับมีอายุ200กว่าปีครับวันนี้โชคดีมากนะครับ วันนี้เป็นวันเกิดของเจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรปราการพอดีครับเอก็ได้มาไหว้ท่านในวันเกิดด้วย ถือเป็นสิริมงคลอย่างยิ่งเลยนะครับ นี่ครับพาเพื่อนๆมาชมนะครับ นี่ครับอันนี้เสาหลักเมืองนะครับ เสาหลักเมืองสมุทรปราการอันนี้เจ้าพ่อหลักเมืองนะครับ เอาบุญมาฝากเพื่อนๆนะครับ ครับนี่ครับเผากระดาษเงินกระดาษทองถวายเจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรปราการนะครับ ครับจุดสุดท้ายที่เอจะพาเพื่อนๆมาชมก็คืออันนี้ก็คืออนุสาวรีย์รถทางรถไฟสายปากน้ำนะครับ เพื่อนๆอาจจะไม่รู้จักนะครับว่ารถไฟสายปากน้ำนี่ อยู่ตรงไหนครับก็คือรถไฟสายปากน้ำเนี่ยเอาจริงเป็นรถไฟสายแรก ของแท้ของประเทศไทยนะครับเปิดเดินรถเมื่อวันที่ 11 เมษายน พ.ศ. 2436 นะครับก่อนรถไฟ หลวงสายแรกจากหัวลำโพงไปอยุธยาที่เปิดเมื่อวันที่ 26 มีนาคม พ.ศ. 2439 นะครับ รถไฟสายเนี้ย สร้างโดยพญาชลยุทธโยธินเป็นข้าราชการชาวเดนมาร์กที่มารับราชการในประเทศไทยในสมัยร.5 นะครับ ก็ได้เป็นผู้บริหารคนแรกของทางรถไฟสายนี้ครับและพญาชลยุทธโยธินก็ได้ ใช้ทางรถไฟสายปากน้ำเนี่ย ขับตาม เรือรบของฝรั่งเศสที่ ลุกล้ำเข้ามาใน น่านน้ำไทยในรศ. 112ด้วยนะครับก็คือขับรถไฟเนี่ยจากปากน้ำ ตามเรือของฝรั่งเศสไปนะครับ และทางรถไฟสายปากน้ำนี่ก็ถูกยกเลิกโดยคำสั่งของจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์นะครับเมื่อพ.ศ. 2503 ครับ ซึ่งในสมัยนั้น ไม่ให้ความสำคัญเกี่ยวกับขนส่งสาธารณะครับ จะเปลี่ยนทางรถไฟเดิมเป็นถนนให้หมดครับก็ได้ออกคำสั่งให้ยกเลิกไปครับ ก็ตอนนี้ทางรถไฟสายปากน้ำก็เหลือแค่ร่องรอย ร่องรอยของอนุสาวรีย์ที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยครับซึ่งก็ในอดีตก็คือสถานีรถไฟปากน้ำหรือสถานีรถไฟสมุทรปราการเดิมนะครับ ซึ่งเป็นทางรถไฟสายแรกของประเทศไทยของแท้นะครับ ส่วนต้นทางที่กรุงเทพก็คือสถานีรถไฟหัวลำโพงแต่คนละที่กับหัวลำโพงในปัจจุบันนะครับหัวลำโพงเนี่ยจะอยู่ตรง MRT หัวลำโพงนะครับ ไม่ได้อยู่ตรงสถานีหัวลำโพงที่เป็นรถของรถไฟทางไกลนะครับ ตรงนี้แหละครับตรงบริเวณ หน้าท่าเรือข้ามฟากไปพระสมุทรเจดีย์ตรงนี้ดั้งเดิมก็คือ สถานีรถไฟปากน้ำนะครับสถานีรถไฟ สายแรกของประเทศไทยนะครับตั้งอยู่ตรงนี้แหละครับ
สำหรับคลิป พาเที่ยวสมุทรปราการนี้ก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้นะครับ เพื่อนๆอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเออาสาพาเที่ยวด้วยนะครับ ครับสำหรับวันนี้เอขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ